ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายลุงพลนะคะ ตอนนี้ยายก็จะมาสับมะละกอตำส้มตำกิน อยากกินค่ะ อยากกินแล้วยายสับมะละกอ ลูกน้อยๆ เอาพอกินค่ะ ตำเผ็ดๆ ค่ะ เอาจนแสบทรวงค่ะ ไม่ต้องหลับต้องนอน เอาเผ็ดๆ อยากกินเผ็ดๆ มันไม่กินเผ็ด มันเหมือนมัน โลกมันไม่สว่าง ตามันยังมืดมัวนะคะ นี่เราก็มาสับมะละกอ เราก็จะไปตำค่ะ ตาถากำลังนึ่งข้าวร้อนๆ มากินดีกว่า เมื่อกี้นี้ย่าอาชิเอาเสื้อผ้ามาให้ ย่าอาชิถ่ายคลิปไม่ได้ค่ะ เปิดเพลงเสียอารมณ์เมือแล้ว <laughs> เอ้ย คุณย่าเอ้ย <laughs> FC ส่งเสื้อมาให้ยังไม่ได้เปิดดูค่ะ ให้ตาถา มะละกอหน่วยน่ารักอะ ปลูกเองค่ะ ที่สวนครัวน่ะ ข้างบ้านนะคะ เนี่ย ผลงานฝีมือของคุณยายนะคะ ลูกใหญ่ก็มีค่ะ ลูกเล็กก็มีค่ะ แล้วแต่เราจะเอาลูกแบบไหนนะคะ เราไม่ต้องซื้อมะละกอค่ะ ถ้าซื้อเขาอยู่เมืองนอกนะ อยู่ประเทศอะไรนะ ที่เพื่อนยายอยู่น่ะ ลูกละ 800 บาทอะ มันแคปหน้าจอมาให้ดูน่ะ อยู่ประเทศอีหยังเนาะ เพื่อนยายอะ อ่อนๆ เลยนะ มะละกอพันธุ์นี้นะอ่อนค่ะ ไหนคะ ฮัลโหลพี่ เข้าแล้ว ยายสับมะละกอก่อน เดี๋ยวค่อยโทรนะ โอเคพี่ แค่นี้แหละ 4 นาที พี่ติ๋วโทรมา ใจลอยแล้วสวยพอแก้ม ได้เมียงามต้องหาเงินเก่ง ได้เมียงามต้องหาเงินเก่ง เช้าสองแลงสอง หอมเอาหอมเอา ได้เมียงามต้องหาเงินเก่งแบบยายเนี่ย ไม่ต้องให้สามีไปหาเงินใช่ไหม เช้าสองแลงสองโลด แม่นหยังล่ะ เช้าสองแลงสอง หอมแก้มเด้อ บ่แม่นอย่างอื่นเด้ เจ้าคิดลึกแบบ บ่แม่นหมอเดาเลยล่ะ บ่แม่นหมอเดาเลยล่ะ แก้มแบบนี้หมานเงินหมานคำ ได้เมียงามต้องหาเงินเก่ง <coughs> โอ้ย อยากกินมะละกอน้ำลายจะยืด พอ มีใครกินด้วยนะ ตาถาจะกินด้วยไหม จะกินด้วยไหมตำมะกอ โอเค ตาถาเขาไม่ได้กินค่ะ ตาถาไม่กินก็ไม่เป็นไรเนาะ เรากินคนเดียวก็ได้ ไม่เห็นจะเป็นไรเลยค่ะคุณพี่ มาแล้วค่ะส้มตำ เนี่ยหน้าตาเป็นไงส้มตำ ปลาหมึก ส้มตำนะคะ เนี่ย ตำเอง แม่นผู้ใดโทรมาเนาะ อุ้ย กิน อะไรนะ แล้วละบ่ เอามาทำไม
เอ้า เอามากินเหรอ
ใส่นี่
ไม่ได้บอกเลยเนาะ
มีอยู่บ่ของเจ้า
มี
ฮะ
ไม่ได้
ไม่ได้ ยังไม่ได้แบ่งใช่ไหม
มี
มาเอาไหม นะคะ มาเอาเลย เออ นี่แบ่ง ทำไมมันไม่ใส่อะไร ผักอีตู่อีตี
ว่าจะแล้วนะ ขอเขาขอรู้
เอาไป
โคจะไม่ดี โคจะไม่แห้ง มันจืด แล้วก็ฟางมาขมมันเลยโคจะไม่
ปิดประตูด้วยยุงเข้า <coughs> ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ เดี๋ยวต่อค่ะ ภาค 2 ค่ะ ขอบคุณนะคะ